สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi วันนี้ตื่นมาครับอากาศ เย็นครับวันนี้เย็นกรมอุตุบอกว่าวันนี้กรุงเทพหนาวแล้วครับยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสครับ ท้องฟ้าครึ้มมี เมฆ ปกคลุมเต็มเลยครับ ตอนเช้านี่มีฝนปล่อยๆมา ฟังกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่ายี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสครับหนาวแล้วกรุงเทพ ก็เลยพาทุกท่านมาชมบรรยากาศกันครับ ตอนเช้าๆ คน ก็มาออกกำลังกายกันเดินออกกำลังกาย อากาศสดชื่นครับตอนเช้าๆ แดดยังไม่ออก อากาศเย็นสบาย มีคนมาเดินออกกำลังกาย ร่องรอยของฝนตกปล่อยๆ มา เดินชมข้างบ้าน กัน ต้นอ้อยแดง สำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากทุกท่านครับบรรยากาศเช้าๆ อากาศเย็นยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส ตอนเช้าที่กรุงเทพมหานคร ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปช่อง suanoi monggonnoi อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ